สวัสดีครับพบกับช่างอุดอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงานซ่อม งานเชื่อมอลูมิเนียม แต่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็น แข้งนะครับของมอเตอร์ไซค์เวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ เด้อพี่น้อง พี่น้องเห็นความผิดปกติในแข้งนี่บ่ครับ นี่ความผิดปกติมันอยู่นี่ครับ มันจะมี บาร์ซีลอยู่นี่ครับ เนี่ย เนี่ยมันจะมีบาร์ซีลอยู่ตรงนี้ครับเพื่อกันน้ำมันเครื่องออกมานะครับแกนสเตอร์ แกนสเตอร์มันจะซุบอยู่นี่นะครับอันนี้คือสเตอร์นะครับ อันนี้คือสเตอร์มัน รถมอเตอร์ไซค์มันจะมีสเตอร์นะครับเนาะ เดี๋ยว ซุบสเตอร์เข้าให้พี่น้องเบิ่งก่อน จังได้เห็นความแตกต่าง นี่ครับ เนี่ยมันจะเข้าไปมากสิ ตรงนี้จะเป็นล็อกสเตอร์นะครับหลายคนอาจจะนึกภาพออกผู้ใดนึกภาพบ่ออกก็เบิ่งท่านนะครับเนี่ย อันนี้คือสเตอร์หน้าครับสเตอร์หน้ามันก็จะหมุนนะครับมันจะหมุนขับเคลื่อนเฮ็ดให้แข้งตัวนี้ไปนะครับ เราถามว่าเป็นหยัง เป็นหยัง มันคือขาดจังซี่นะครับ เนี่ย มันจะมีซีลอยู่ในนี่ตัวหนึ่งนี่ครับนี่คือซีลนะครับ นี่นี่คือซีล ซีลมันจะกระซุบในนี่นะครับ เนี่ย ซีลมันก็พอดีพอดีเลยครับกระยานมันทั้งของเพิ่นอ่ะเอาเป็นว่าเอาเป็นว่ามันอยู่ในนี่นะครับอธิบายพี่น้องฟังกันอยู่ในนี่เนาะ ช่องว่างนี่ครับมันหายไปมันขาดไปเวลารถแล่น น้ำมันเครื่องมันก็สิ สาดออกฟงออกมานะครับเด้อ น้ำมันเครื่องมันฟงมันสาดออกมา อ่าผมก็เลยสอบถาม จาก อ่านายช่างผู้เพิ่นเอางานมาให้แก้ไขนี่ก็ว่าว่าเป็นหยัง มันคือขาดได้ ก็เลยมาเจอนะครับถึงบางอ้อ มันเข้าจังซี่เด้อครับเนี่ยมันจะมีเหลี่ยมอยู่เด้อพี่น้องเด้อมันจะมีเหลี่ยม ในสเตอร์มันก็จะมีเหลี่ยมมันก็เข้าไปนะครับ มันก็จะมีน็อต น็อตมาขันมันมันจะมีแหวนมีปิ่นมามาล็อกอยู่นี่ตัวนึงครับเพื่อบ่ให้สเตอร์ถอยออกมาเนาะ แล้วที่นี่มันก็จะมีน็อตขันล็อกจังซี่ครับ ขันล็อก ซึ่งน็อตตัวที่ขันล็อกนี่ ความยาวของน็อตนี่ จะต้องบ่ยาวเลยออกมานะครับมันจะอยู่ซ้ำเนี่ย ล็อกสูงได้มันก็อยู่ประมาณซ้ำนี่มันก็แน่นมันจะบ่โผล่ออกไป นะครับ แต่บัดที่นี่ ลูกค้านั่นโดยความบ่รู้อาจจะขันออกมาเราเฮ็ดน็อตเสียนะครับ เฮ็ดน็อตเสียก็เลยขันน็อตตัวใหม่เข้าไปซึ่งตัวใหม่ที่ขันนี่ มันยาวครับขันเข้าไป คิดว่ามันยาวแล้วครับมันสุดบ่เป็นกับมัน ถ้าวิธีแก้อย่างหนึ่งก็อาจจะหาแหวนนะครับถ้ามันยาวตัดออกหรือเอาหาแหวนก็ได้ แต่ว่าลูกค้าผู้เพิ่นบ่รู้เนาะครับเพิ่นอาจจะเฮ็ดเองเปลี่ยนสเตอร์เอง เปลี่ยนสเตอร์เอง เพิ่นก็เลยขันจั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็เลยขันเข้าไป ขันเข้าไปปั๊บมันยาวเลย พี่น้องเห็นบ่ พอมันยาวปุ๊บ เนี่ยครับ แสงอาจจะบ่ชัด ไปสี่เบิ่ง เนี่ย เนี่ยพี่น้องพอมันยาวปุ๊บเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ พอมันยาวปุ๊บ มันก็หมุนนั่นแหละครับอันนี้หมุน หมุน หมุนก็กินเป็นวงเลยครับอันนี้ กินหะไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวตัวนี้ออกให้มัน เนี่ย มันก็กินหะไปแล้วครับเนี่ยหะลงล่องพอดี หมุน สตาร์ทสามเทียขนาดตัวครับ ขาดจาววาว ตัวนี้กันบ่ซ่อม ปัญหาที่บ่ซ่อมสิซื้อใหม่ มันก็คืออยู่นี่ครับ มีหมายเลขเครื่อง ติดต่อใหม่ก็เสียเวลาไปเบิกศูนย์ใหม่ก็ยากยุ่งยากหลายอย่าง นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องได้ซ่อมเอานะครับ อันนี้ก็พี่น้องอย่าเอาน็อตเด้อครับ น็อตที่ขันสเตอร์นี่ อย่าใส่น็อตยาวนะครับใส่น็อตสั้นๆนะครับผม แล้ววันนี้วิธี สร้างที่เอามาแก้ก็แก้ได้แบบใดครับ ก็เชื่อมถมนะครับเชื่อมถม เชื่อมถมแล้วก็ เจาะ เจาะจากด้านนี้แล้วควนศูนย์ ตามขนาดบาซีนนะครับ แต่สำหรับผมแล้วนะครับ วิธีที่ผมเฮ็ดง่ายๆนะครับ ตรงนี้มันมีบาลูกปืนนะครับ ถ้าเขาจะเชื่อมเลยเชื่อมปิดเลยนี่โอกาสการหดตัวของบาลูกปืนมันมีเลยครับ ผมก็เลยได้ให้ สร้างกึ่งเขา เขากึ่งเหล็กให้ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งความโตแบบที่จะมาเชื่อม ไอ้วงนอกตัวนี้เท่ากับลูกปืนนะครับเนี่ย เท่ากับลูกปืน ลูกปืนตัวนี้ วงของตัวนี้ครับเท่ากับวงของตัวนี้นะครับ ส่วนวงของตัวนี้ จะน้อยกว่าบาซีนนะครับ บาซีนผมทิ้งใส่ละเนี่ย มันจะน้อยกว่าบาซีน บาซีนวงนอกวงนอกนี่ก็จะใหญ่กว่าตัวนี้อยู่ครับ ผมก็จะมาสูบเข้าไปในนี่ นะครับ สูบเข้าครับ เพราะให้ บ่หลวมหลายครับ เพื่อหยังติ เพื่อหยังคือเป็นต้องใส่ตัวนี้ ถ้าผมบ่กึ่งตัวนี้เข้าไปเวลาเชื่อมแล้วมันจะหดตัวบีบตัวนะครับ แล้วมันเฮ็ดให้ลูกปืนนี่เข้ายากควนยาก นะครับถ้าเราเฮ็ดแบบตัวนี้แล้ว เชื่อมถมเลยครับนี่เชื่อมถมปิดอ้อมหมดเลยนี่ก็ยกขึ้นมาจักหน่อยนึง นะครับเชื่อมถมปิดอ้อมเนี่ยยกขึ้นมาจักหน่อยนึง นะครับบัดจากนั้นเราเราเชื่อมแล้วเราก็ตัวตีตัวนี้ออก เนี่ยเราก็ตีตัวนี้ออก มันก็จะเป็นวงนะครับ มันก็จะเป็นวงแล้วก็สร้างขวนเขาไปขวนมันก็จะเฮ็ดงานง่ายขึ้น อ่ะเดี๋ยวผมเชื่อมแล้วผมสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับนายช่างที่เอาไป ทำงานต่อ แล้วก็เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่จะเปลี่ยนสเตอร์เองนะครับ เปลี่ยนน็อตเห็นบ่ครับ มันยาวมันโผล่ มันโผล่หลายมันก็มากิน กินเสื้อ นะครับ กินเสื้อเฮ็ดให้น้ำมันรั่ว อ่ะส่ำนี้ก่อนพี่น้องไปเชื่อมให้เพิ่นก่อนเดี๋ยวจังมาเบิ่งต่อนะครับ เชื่อมมาแล้วครับ ฮ้อนๆอยู่อายทวนๆอยู่บ่ได้ถ่ายตอนเชื่อมเนาะครับ ก็สิมาเคาะนะครับ ช่วงฮ้อนๆนี่ละออกดีครับแต่ว่าอย่าลืมใส่น้ำมันเครื่องนะครับเด้อ ใส่น้ำมันเครื่อง ใส่น้ำมันเครื่องเก่า เวลาตีออกนะ ตีเคาะไปเรื่อยๆ ออกง่ายป่ะครับ ออกแล้วหาแนวทรงจักหน่อยนะครับ หาลวดทรงออกไป เรียบร้อยมันก็จะเป็นบาร์เป็นวงนะครับ ครับ ถ้าเราใส่แบบมันก็สิง่ายนะครับสำหรับช่างกึ่งเพิ่นเอาไปเฮ็ดงานต่อ มันก็จะเราก็เชื่อมก่อขึ้นมาให้มันเป็นความสูงของเพื่อจะขวนใส่บาซีลนะครับ บาซีลมันหนาประมาณเกือบเส้นเราก็ เชื่อมเพื่อนะครับช่างกึ่งเขาก็จะขวนเอาจากศูนย์ด้านหลัง จากเบ้าลูกปืน มานะครับ อันนี้ก็เฮ็ดเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับผู้ใดที่สนใจงานด้านเชื่อมอลูมิเนียมนะครับ ก็คันเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับผม คลิปหน้าสิไปอิหยังอีกก็ จังค่อยว่ากันพี่น้อง คันไปถ้าปาดหน้าผาสูบหลายยันพี่น้องเบื่อนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ